รีวิวสินค้ากับออโรร่าหนึ่งนาที เริ่มค่ะ สำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังอยากได้จี้หัวใจน่ารักน่ารักสีพาสเทลแล้วก็วันนี้ค่ะออโรร่าของเรามานำเสนอกับจี้หัวใจลงยาค่ะ จี้หัวใจมาพร้อมสีสันจากการลงยาสุดน่ารักค่ะ เว้นช่องลงยามาในโทนสีพาสเทล ไล่สีชมพู สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า และก็สีม่วง มีขนาดเล็กกระทัดรัดกำลังพอดี สามารถใส่ได้ในทุกโอกาสและก็ทุกสไตล์นะคะ และที่สำคัญยังสามารถนำไป mix and match กับสร้อยคอ หรือสร้อยข้อมือก็สามารถทำได้ทั้งคู่เลยค่ะ จะได้เป็นการเพิ่มความน่ารักให้กับสร้อยคอ และก็สร้อยข้อมือของเรามากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ ดังนั้นท่านใดนะคะที่ซื้อไปฝากลูกฝากหลานหรือว่าฝากคนรักค่ะ รับรองว่าถูกใจอย่างแน่นอนเลยนะคะ และท่านใดที่ได้เลือกซื้อสินค้าชิ้นนี้ค่ะ ก็จะได้รับใบรับประกันคุณภาพสินค้าว่าเป็นทองคำแท้จากออโรราค่ะ และท่านไหนที่สนใจสามารถเลือกซื้อได้เลยค่ะ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโรรา ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าทุกช่องทางออนไลน์ของ Aurora เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจาก Aurora และฝากกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ค่ะกับ Aurora Gold and Jewelry ส่วนในครั้งหน้าเราจะมารีวิวสินค้าใน หนึ่ง นาทีอะไรนั้น ติดตามดูให้ดีค่ะ